ตอนนี้ผมอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มของภารโรงสยามรัฐคุณครูจินตนาครับ คอกนี้เพิ่นเลี้ยงงัวแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดสี่ตัวทุกคนครับ เบิ่งงัวแม่พันธุ์มันครับ เพิ่นคัดสรรงัวมาเลี้ยงมีแต่โตดีๆครับ เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆครับทุกคนครับ เจ้าของเพิ่นขยันเอาใจใส่ดีครับ หาหญ้ามื้อหนึ่งมื้อละสองสามพ่วงข้างครับ แม่พันธุ์ตัวแรก เป็นงัวกำลังตั้งท้องได้ประมาณเจ็ดเดือนครับทุกคนครับ เบิ่งครับเนื้อหนังดีครับ อุดมสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ เพิ่นให้หญ้าให้ฟางแล้วก็ให้ห้ำให้หัวอาหารครับ ดูแลเป็นอย่างดีครับ แม่พันธุ์ตัวที่สองนี่ครับ ทุกคนครับ นี่คือตัวที่สองครับ กำลังตั้งท้องได้ประมาณสามเดือนครับ สมบูรณ์ดีดีครับทุกคนครับ ที่ตั้งคอกมันก็โล่งโจ้งดีครับ อากาศถ่ายเทดีเบิ่งตัวที่สามครับ ตัวที่สามนี่ผสมไว้ประมาณสิบกว่ามื้อแล้วครับทุกคนครับ ผสมพันธุ์โดยการโค้มโตครับ ผสมกับเจ้าโกโก้ครับทุกคนครับ นี่คือโตที่สี่ครับ ผสมพันธุ์ไว้ประมาณสองเดือนแล้วครับทุกคนครับ แม่พันธุ์สองตัวนี้อายุได้ประมาณ ยี่สิบ เดือนครับ สมบูรณ์ดีดีครับทุกคนครับ เพิ่นลองมาเลี้ยงงัวเบิ่งได้ประมาณ ประมาณแปดเดือนแล้วครับทุกคนครับ เพิ่นเลี้ยงงัวแล้วก็เลี้ยงหมูแม่พันธุ์แล้วก็เลี้ยงกบครับ สองคนนี้เพิ่นขยันขันแข็งครับ อีกบ่ดนครับ คอกนี้ก็สิมีงัวเพิ่มขึ้นอีกครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆคอกมันครับ ทำเลที่ตั้งคอกตั้งฟาร์มมันดีดีครับ อากาศถ่ายเทดี เบิ่งครับบรรยากาศ